สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องพึ่งครับสวัสดีเจนนี่ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับรุ่นน้องอายุเขายังไม่ถึง สี่สิบแต่มีอาการสายตายาวเลยอยากทราบครับว่าอาการสายตายาวของเขาเนี่ยเป็นความผิดปกติทางสายตาปะครับ
ค่ะ
จริงๆไม่ผิดปกตินะครับจริงๆเดี๋ยวนี้เราพบสายตายาวตามอายุไวขึ้นนะครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้เรามีพฤติกรรมการใช้พวกคอมพิวเตอร์ในในแต่ละวันมากขึ้นนะครับใช้เวลานานด้วยนะครับจริงๆสายตายาวตามอายุก็จะมักจะพบในคนที่อายุ สามสิบแปด ปีขึ้นไปนะครับหลักๆอาการก็คือจะมองใกล้ไม่ค่อยชัดนะครับต้องขยับมือออกในการอ่านตัวหนังสือนะครับหรืออาจจะมีการปวดตาล้าตาง่ายนะครับบางคนก็ไม่อยากอ่านหนังสือเลยนะครับดังนั้นใครที่มีอาการที่หมอกล่าวข้างต้นนะครับก็ควรไปตรวจวัดสายตากับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ร้านแว่นที่ได้มาตรฐานนะครับโดยทางร้านก็จะมีระบบวัดสายตาที่เรียกว่า Acuity ยี่สิบนะครับเรามีระบบการเช็คแบบ Cross Grid Chart นะครับที่ให้ค่าสายตาได้ถูกต้องนะครับ
พี่ว่านะมันน่ะเกิดจากพฤติกรรมของคนเราเนี่ยแหละที่ทำให้เกิดปัญหาสายตายาวก่อนวัย
อืม อืม
อ้อ เนี่ย ว่าแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบเอาเรื่องราวเหล่านี้ที่คุณหมอแนะนำไปบอกลูกๆแล้วแล้วก็บอกคนข้างเคียงด้วย อืม
ดีเลยครับแต่ไงก็ต้องขอขอบคุณคำแนะนำดีๆของคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
อืมพี่ปื้มต้องรีบไปบอกลูกๆให้ทราบเรื่องนี้ส่วนผมก็จะรีบไปบอกเพื่อนคนนี้ครับรุ่นน้องเนี้ยแล้วก็คนรอบข้างเขาจะได้เฝ้าระวังกันด้วยครับ
อืม ใช่ อืมมีเรื่องดีๆอย่างนี้ก็ต้องบอกกันเนาะเตือนกันอืม
อืม ครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ